ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสติลสปอร์ตนะครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิวสกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใน matchday ที่ 17 นะครับผมคิดว่า matchday ที่ 17 เนี่ยเป็นอะไรที่มีคู่ใหญ่คู่ลุ้นแชมป์ แข่งอยู่เยอะครับก็น่าจะสนุกสมมันกันอีกเช่นเคยครับเพราะว่าทั้ง 2 ทีมที่แข่งกันในวันนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีทีมที่ลุ้นแชมป์ได้มาแข่งด้วยนะแล้วก็มาเริ่มพรีวิวกันที่คู่แรกกันเลยครับแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าผมให้แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า2-0นะคู่ต่อไป เวสต์แฮมกับไบรตันครับผมให้ไบรตันชนะเวสต์แฮม2-0แล้วก็ทางฝั่งอิปสวิชทาวน์กับนิวคาสเซิลเนี่ยผมให้นิวคาสเซิลชนะอิปสวิชทาวน์2-0ครับทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์ผมให้เบรนท์ฟอร์ดชนะฟอเรสต์2-0ทางคริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอลเนี่ยหรืออาร์เซนอลคริสตัลพาเลซเนี่ยผมให้อาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซผมให้อาร์เซนอลเนี่ยชนะคริสตัลพาเลซ3-1ครับแล้วก็ทางฝั่งของเชลซีกับเอเวอร์ตันเนี่ยผมคิดว่าคู่นี้นี่เชลซีน่าจะผมให้เชลซีชนะเอเวอร์ตันเนี่ย3-0ครับทางฝั่งแมนยูกับบอร์นมัธครับคู่นี้สูสีมากผมให้แมนยูแพ้บอร์นมัธ2-1นะ ผมคิดว่าบอร์นมัธน่าจะ มีทีเด็ดสามารถเอาชนะแมนยูได้นะเพราะว่าแมนยูเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยครับผมให้บอร์นมัธเนี่ยชนะแมนยู2-1นะก็ทางฝั่งฟูลแฮมกับเซาท์แฮมป์ตันครับผมคิดว่าคู่นี้สูสีผมให้เสมอ1-1นะทางเลสเตอร์กับวูลแฮมป์ตันผมให้เลสเตอร์ชนะวูลแฮมป์ตัน2-1ครับแล้วก็มาถึงคู่ดาร์บี้แมตช์ครับดาร์บี้แมตช์คู่สุดท้ายนะระหว่าง matchday ที่17นะลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่22นะ22ธันวาเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ คือนี่คือคู่ จ่าฝูงนะจะเจอกับทีมเปอร์ทีมที่ฟอร์มกระทั่งกระแท่นแต่ว่าพร้อมชนะและพร้อมแพ้ให้กับทุกทีมนะทั้งเดี๋ยวชนะบ้างเดี๋ยวแพ้บ้างครับคือฟอร์มสเปอร์เนี่ยไม่ค่อยสมดุลแต่ว่าเขาชอบในแมตช์ที่ไม่คิดว่าเขาจะชนะเนี่ยเขาก็สามารถชนะได้ใน matchday ที่เขาไม่คิดว่าเขาจะแพ้เนี่ยสเปอร์ก็แพ้ได้นะนี่คือฟอร์มของสเปอร์ในซีซั่นนี้แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย คือจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับเป็นทีมที่มีโอกาสได้แชมป์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสูงมากๆนะสูงกว่าทีมอื่นเพราะฟอร์มดีมาตลอดนะสำหรับทีมลิเวอร์พูลผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยฟอร์มสูสีนะครับแล้วก็น่าสนใจครับเพราะว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องการแต้มเพื่อจะคงอยู่จ่าฝูงรอให้แต้มห่างไปเรื่อยนะแล้วก็มาดู AI ครับ AI ของคู่นี้เขาให้อะไรเท่าไหร่ก็ให้คะแนนใครเท่าไหร่นะอัตราการชนะของทีมไหนมีเยอะกว่านะใน ทาง AI เนี่ยเขาก็ให้สเปอร์เนี่ยมีโอกาสชนะลิเวอร์พูลเนี่ย 24% นะแล้วก็มีคู่นี้มีโอกาสเสมอ 23% ทางฝั่งลิเวอร์พูลก็มีโอกาสชนะสเปอร์ 53% นะนี่คือ ทาง AI เขาได้คำนวณมานะแต่ว่าผมคิดว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะหยุดลิเวอร์พูลไม่อยู่นะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีทีมที่เรียกได้ว่าลงตัวแล้วก็การลูกเกมรุกของเขาเนี่ยมันดิบเถื่อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้เลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยครองบอลแล้วก็บุกได้โหดแล้วก็ได้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพในการยิงประตูเนี่ยสูงมากนะผมคิดว่าคู่นี้ลิเวอร์พูลก็จะสามารถชนะสเปอร์ได้3-2คู่นี้จะสูสีคู่คี่แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถชนะสเปอร์ได้ด้วยสกอร์ 3-0 นี่คือการรีวิวสกอร์ในช่วงสติลสปอร์ตครับนี่คือการรีวิวสกอร์ทั้งหมดของ matchday ที่ 17 นะสำหรับช่วงนี้ที่เราได้นำให้ทุกคนได้รับชมรับทราบกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจะได้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ